ผู้หญิงเรายอมเจ็บเท้าเพื่อความสวยได้นานแค่ไหนนะ ที่ออฟฟิศของฉัน มีป้าแม่บ้านคนหนึ่ง แกชอบใส่รองเท้าส้นสูงมาทำงานค่ะ เป็นส้นสูงเก่าๆ ที่หนังลอกหมดแล้ว แล้วแกก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะตอนถูพื้น มีพนักงานสาวๆแอบนินทาแกว่า ดูสิ แก่ป่านนี้ ยังจะแต่งตัวเปรี้ยว ไม่เจียมตัวไม่เจียมสังขารเลย วันหนึ่ง ฉันเห็นแกนั่งนวดเท้า บ่นปวดขา ฉันเลยถามแกตรงๆ ว่าป้าคะ ปวดขนาดนี้ ทำไมไม่ใส่รองเท้าผ้าใบมาล่ะคะ แกยิ้มเขินๆ แล้วชี้ไปที่รองเท้าส้นสูงคู่นั้น อ๋อ คู่นี้ลูกสาวป้าซื้อให้ เป็นของขวัญเงินเดือนเดือนแรกนะคุณ ตอนนี้มันไปเรียนต่อเมืองนอกแล้ว ไม่ค่อยได้เจอกัน เวลาป้าใส่เดิน ป้ารู้สึกเหมือนลูก ป้ารู้สึกเหมือนลูกเดินด้วยข้างๆ คอยพยุงป้าตลอดเวลาเลย รองเท้าที่ดูตลกในสายตาคนอื่น อาจเป็นกำลังใจสำคัญที่สุดของเจ้าของ อย่าตัดสินรสนิยมใคร ถ้ายังไม่รู้ที่มาของมันนะคะ รองเท้าคู่เก่งของคุณ มีเรื่องราวซ่อนอยู่ไหมคะ ขอบคุณที่รับฟัง The Invisible Corner นะคะ สวัสดีค่ะ